ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในไลฟ์นี้นะครับ ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งองค์บุรพาจารย์รูปนี้เป็นองค์บุรพาจารย์ที่มีชื่อเสียงและได้รับความนับถือศรัทธา ตั้งแต่นานมากแล้วและปัจจุบันนะครับ ก็มีรูปเหมือนท่านอยู่ที่วัด นะครับ วัดเสมาใหญ่นะครับ ซึ่งนี่คือเหรียญเสมาองค์หลวงปู่เสี่ยงนะครับ พระครูจันทรสรคุณวัดเสมาใหญ่นะครับตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นเหรียญปีสี่หนึ่งนะครับ ในโอกาสหล่อรูปเหมือนของท่าน ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่เสี่ยงพระครูจันทรสรคุณนะครับ อยู่ภายในเหรียญทรงเสมา และมีอักขระยันต์ปรากฏอยู่เต็มเลยนะครับ และมียันนะอยู่ซ้ายของเหรียญและขวาของหลวงพ่อ ขอให้พี่ช่วยแชร์ต่อและก็ท่านใดยังไม่นะครับ ท่านใดไม่แชร์ก็ฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ จากข้อความพระครูจันทรสรคุณวงเล็บหลวงปู่เสี่ยงนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ชมด้านหลังพอพลิกไปชมด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้มีอักขระยันต์ประทับอยู่แล้วจารึกข้อความ
อยากดู อยากดูหน้าพ่อของพ่อ
รุ่น เอ่อจารึกข้อความนะครับรุ่นหล่อรูปเหมือนนะครับ เอ่อหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับขอบคุณที่ท่านในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้และผมฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ ห่วงเปิดด้านบนไม่มีลวดลายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ในการมารับชมในไลฟ์นี้นะครับผมฝากช่วย Subscribe นะครับฝากช่วยขยายงานพระเครื่องแล้วก็แชร์ต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ